สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่สามครับ ทำรายงานเรื่องตู้กดเจลอัตโนมัติครับ สมาชิกกลุ่มนะครับ ได้แก่ หนึ่ง นายจารุกิจกันสืบ เลขที่หนึ่งครับ สอง นายภัทรกรขัดแก้ว เลขที่สี่ครับ สาม นายสุภกรเรืองไทย เลขที่เก้าครับ สี่ นางสาวขวัญฤดีขวัญอยู่ เลขที่สิบสามครับ ห้า นางสาวจินตาเทียมแสน เลขที่สิบสี่ หก นางสาววิมลรัตน์อนุบุตร เลขที่ยี่สิบเจ็ด เจ็ด นางสาวอนัญญาสุขสด เลขที่สามสิบ และแปด นางสาวอาชริยาสุจรันเลขที่สามสิบสองครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและสร้างระบบกดเจลอัตโนมัติ ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในโรงเรียน โดยผู้จัดทำให้นำความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่ได้เรียน รู้เพื่อมาบูรณะเกิดองค์ความรู้เพื่อประสบการณ์ในการทำงาน โดยการพัฒนาสร้างสรรค์วัฒนธรรมใหม่เพื่อเพิ่มทักษะในการปฏิบัติงานเสริมสร้างประสบการณ์ให้ได้มาตรฐานและนำความรู้จากการมาพัฒนาต่างๆในโรงเรียน
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อป้องกันโรคระบาด สอง การออกแบบให้นักเรียนใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ศึกษาความสามารถในการทำงานของระบบเครื่องกดเจล สอง สามารถใช้งานได้จริงและมีประโยชน์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบควบคุมอัตโนมัติ สอง เพื่อความสะดวกของทุกๆคนค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง ปั๊ม ดี ซี สามสิบห้า โวลต์ ปั๊มน้ำขนาดเล็กสามารถใช้ไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี ป้อนไปยังปั๊มโดยใช้แรงดัน สองจุดห้า โวลต์ ถึง หก โวลต์ สามารถใช้ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ศูนย์จุดห้า โวลต์ ขึ้นไป
ตั้งแต่นะคะสายที่ใช้สำหรับการเชื่อมต่อระหว่าง หรือบ่อทดสอบโมดูลต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อกับวงจรโดยการแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ เป็นการแบ่งแบบตัวเมียและตัวผู้
สายยางปั๊มน้ำ ผลิตจาก พี วี ซี มีความใสเนียนเรียบ มองเห็นน้ำที่ไหลผ่านด้านใน เหมาะกับการใช้งานทั่วไป เช่น การต่อก๊อกน้ำเพื่อใช้รดน้ำต้นไม้ในบ้าน ล้างรถ หรือล้างทำความสะอาดบริเวณบ้าน ปืนกาวเป็นอุปกรณ์ยิงกาวที่สามารถใช้ได้อย่างอเนกประสงค์ โดยปืนกาวนี้มีหน้าที่หลอมละลายกาวแท่งที่ผลิตจากเคมีชนิดต่างๆ
รางถ่าน เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอยู่ในอุปกรณ์อื่น ๆ หลายชนิด เช่น ของเล่น พัดลม รีโมต วิทยุ และอื่น ๆ อีกมากมาย ไดโอด เอ หนึ่ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สารกึ่งกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านในทิศทางเดียวเท่านั้น โดยทั่วไปจะมีขาอยู่สองขาคือ ขา เอ ขา
ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ห้า เอ นะคะ เป็นโมดูลที่ใช้ควบคุมโหลดได้ทั้งแรงไฟฟ้า ดี ซี และ เอ ซี ทั้งโหลดสูงสุด
ถ่านยูนิค เป็นถ่านขนาดเล็กที่มีขนาด หนึ่ง สิบสามจุดห้า ถึง สิบสี่จุดห้า คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ถ่านชนิดนี้มักจะใช้กับนาฬิกาปลุกขนาดเล็ก เครื่องคิดเลข วิทยุขนาดเล็ก หรือของเล่นชนิดต่างๆ กาวแท่ง กาวร้อน กาวเป็นวัสดุที่ใช้สำหรับซ่อมแซมหรือเชื่อมติดวัสดุสองชิ้นเข้าด้วยกัน ช่วยให้วัสดุสิ่งของเหล่านั้นกลับมาดีใช้งานได้เหมือนเดิม กาวมีอยู่หลายรูปแบบทั้งมาจากธรรมชาติและสารเคมีสังเคราะห์ ซึ่งการใช้งานมักจะขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาติด เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุสิ่งกีดขวาง และเส้นขาวดำแบบอินฟราเรด
ข้อดี หนึ่ง พูดคุยกับเพื่อนเพื่อนมากขึ้น สอง มีความสามัคคีในการทำงาน สาม ได้ลองอะไรใหม่ใหม่ ข้อเสีย หนึ่ง อุปกรณ์หาซื้อยาก สอง อุปกรณ์บางตัวใช้งานไม่ได้ สาม มีความรู้ในการทำ
หนึ่ง ขั้นตอนการทำ สอง ลงมือปฏิบัติ สาม ทดลองใช้ สี่ นำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ
อ่ะไหนนำเสนอดิ อ่ะเรามาดูไอ้เครื่องปั๊มน้ำเรา ครูจะถ่ายแบบห่างๆแล้วกันนะลูกนะ เดี๋ยวเขาจะเห็นหมดว่ามันเป็นยังไง บังครูลูกครูมองไม่เห็น เดี๋ยว หน้ามันก็ยังออกจี้ตลอดอี บทสำเร็จ ไม่สำเร็จ
สำเร็จเกิ่งไม่สำเร็จเกิ่งครับ
ยังไงอ่ะให้เหตุผลนะถ้าพูดเหตุผลดีนี่ครูจะให้ผ่านเลยอะ
ครูตัวเซนเซอร์ไม่ทำงานตรงเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ทำงานเนี่ยเห็นไหม คือตอนแรกหนูคิดว่าอันเนี้ยมันหลวมหนูก็เลยหมุนอีกรอบแล้วหมุนหนูทำสองรอบมันก็ไม่ติดตอนแรกไฟมันขึ้นแล้วอยู่ดีไฟมันก็หายอยู่เนี่ย
อ่า มันจะดังแต๊กแต๊กไหมคะลูก
ดังแตกๆแต่แบบไม่ไม่ตัด หลายรอบแล้ว วันนี้ไงเห็นไหมครูตัวเซนเซอร์เห็นไหมแต่มันไม่ออก
มันไม่ออกคือยังไง
คือมันไม่ตัด เข้าใจปะ เนี่ยจริงๆมันแบบใช้งานได้นะคะแต่มันไม่ตัด เนี่ยมันน้ำมันไหลออกเลย
อันนี้น้ำมันหมดเฉยๆอ่าโอเค